สวัสดีครับ ผมลองเป็นไทยคณะทำงานไซเบอร์วัคซีนครับ ผมได้เห็นคลิปที่เขาแชร์กันว่าถ้าเรากดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งแล้วก็ sharp จะเป็นการบล็อกเบอร์มิจฉาชีพได้จริงหรือไม่ครับ อันเนี้ยมีมานานแล้วนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปีละที่กสทช คุยกับผู้ให้บริการในการให้ความร่วมมือในการบล็อกเบอร์จากต่างประเทศนะครับ ข้อดีก็คือมิจฉาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เบอร์โทรจากต่างประเทศ ใช้ระบบโทรศัพท์ วี โอ ไอ พี ที่มันจะเป็นเบอร์ต่างประเทศโทรเข้ามาเครื่องของเรา ก็จะถูกบล็อกไปหมดเลย ข้อเสียถ้าคุณเป็นคนที่ติดต่อกับต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยก็จะไม่สามารถติดต่อได้นะครับ อันเนี้ยก็ต้อง weight กันว่าระหว่างข้อดีข้อเสีย แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราที่อยู่กับบ้านเนี่ยแน่นอนว่าไม่ค่อยได้คุยกับต่างประเทศแน่นอน ถ้ากดหมายเลขนี้ให้เขาเนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่เขาจะโดนคนร้ายเนี่ยโทรเข้ามาหาเนี่ยน้อยลงไป เพราะฉะนั้นมีประโยชน์นะครับ อยากให้ไปใช้กัน แต่ทำได้จริงหรือไม่ วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่ามันสามารถบล็อกเบอร์โทรต่างประเทศได้จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นโทรศัพท์ของผมนะครับ ซึ่งผมเคยกดไปนานละ ดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งแล้วก็ sharp โทรออกนะครับ ผมเคยกดไปนานละ แต่วันนี้ผมจะมาลองดูว่าถ้าผมใช้ระบบ วี โอ ไอ พี ที่ผมใช้เนี่ยโทรเข้าเครื่องนี้แล้วมันจะขึ้นโชว์ต่างประเทศเนี่ยมันโทรเข้าได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมกดเบอร์ผมก่อน แล้วก็กดโทรนะครับ อันนี้ผมกดโทรเข้ามานะครับ ดูว่าจะขึ้นไหมอ่า มีเบอร์โทรเข้ามานะครับ ขึ้นว่า no caller ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ VoIP แสดงว่ายังโทรได้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองกดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่ง sharp นะครับ ว่าโทรออกได้ไหม โอเค ผมก็กดไม่รับสายนะครับ โอเค อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะกดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่ง sharp โทรออก มันก็จะขึ้นว่า please wait นะครับ ระบบดำเนินการแล้ว กรุณารอข้อความตอบกลับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้อความตอบกลับมันมีข้อความมาไหมนะครับ คือรหัสตัวนี้สามารถยกเลิกได้ ถ้าดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่ง sharp โทรออกคือบล็อก ถ้ากดเป็นดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันสอง sharp แล้วโทรออกคือการปลดบล็อกนะครับ อันนี้มาดูกันนะครับว่าทำได้หรือไม่ อ่า มี message จาก To Move S ส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูด้านข้าง คุณได้ระงับสายเรียกเข้าจากต่างประเทศแล้วค่ะ ต้องการเปิดรับสายเข้าจากต่างประเทศกดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันสอง sharp โทรออกเห็นไหมครับ ตามที่บอกไปเลย อ่ะ คราวนี้ผมจะลองโทรกลับมาอีกทีว่าได้ไหมครับ เมื่อกี้มันบอกว่าบล็อกให้แล้วนะครับผมกดโทรออก อ่า มันขึ้นว่า เนี่ยผมโทรบอกว่าเลขหมายนี้ระงับการใช้งานชั่วคราว please try again อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวผมเปิดเสียงเครื่องนี้ก่อนนะครับ ผมปิดบลูทูธก่อน ได้ผลนะครับ ได้ผลก็คือตอนนี้ต่างประเทศจะติดต่อผมไม่ได้ละ แต่จริงๆผมก็มีติดต่อต่างประเทศส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ แต่ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย แนะนำเปิดไว้เลยจะดีมากครับ เนี่ยผมใช้ iPad โทร ซึ่ง iPad ตัวนี้ไม่มีซิมนะครับ ใช้โทรผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย
ชั่วคราวค่ะ Sorry, the person you called has requested a temporary bar. Please try again later. เลขหมายนี้ระงับการใช้งานชั่วคราวค่ะ Sorry, the person you called has requested a temporary bar.
เห็นไหมครับ มันบล็อกได้จริงๆ อันเนี้ยรีบไปกดให้เลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราที่อยู่บ้าน คุณปู่คุณย่าหรือตัวเราเองที่ไม่ได้ติดต่อกับต่างประเทศ แนะนำให้กดดอกจันหนึ่งสามแปด ดอกจันหนึ่งชาร์ปโทรออก รีบทำเลยนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รีบบอกคนที่เรารัก รีบแชร์ไปให้คนอื่นรู้ แล้วก็จะได้ช่วยกันป้องกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยไปด้วยกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องใหม่ๆ ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์อีกที สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ